ถึงแล้วอยู่ลานจอด ข้างนอกก็คือ 35 องศา
อากาศในรถก็คือ2ปาก 22.5 กับ 24 องศา ลงไปจะตายปะ
สวัสดีค่ะ Welcome to Beyond the Loser
อ้าวถูกต้องคุณชอบวันนี้เรามาไหนทีมนี้เรามาไหนเร็ว
เรามาอุทยานแห่งชาติเขาหิน
หรือเขางูเขางูหิน
อุทยานหินเขางู
เขางู ในจังหวัดอะไรเร็ว
จังหวัดอะไรคะ ราชบุรี
แผนวันนี้ไปที่ไหนบ้างคะ
ไม่รู้
ไม่รู้แผนพรุ่งนี้ไปที่ไหนคะ
ไม่รู้
แผนวันสุดท้ายวันที่3ไปที่ไหนคะ
ไม่รู้
กลับบ้านกลับบ้านวันนี้
เขาเรียกว่า unplanned trip
ใช่จะได้แบบตื่นเต้นกันหน่อยแล้วก็ช่วงเวลาที่เรามามีอะไรมาด้วยพายุเข้าพอดี
ค่ะ พายุ ใช่3 วันติดทุกคนเรามาที่นี่3 วัน 2 คืนก็คือพายุไปแล้ว3 วัน
3 วัน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นไงแต่ตอนนี้แดดจ้ามาก
เนี่ยแต่ว่าเมฆกำลังมาแล้วนะเมฆกำลังครึ้ม จากฝั่งนู้น
เดี๋ยวดูว่าสภาพเป็นยังไงตอนนี้คือนั่งชิวๆแล้วเพราะว่าอีกคันนึงยังมาไม่ถึง
ยังมาไม่ถึงช้ามาก
ใช่ตอนนี้ถ่ายรูปกันเป็นล้านช็อตแล้ว
ถูกตอนนี้ก็คือจะไม่ลงแล้วนะเพราะว่าเขาตรงหน้าไม่ลงแล้วได้เห็นแล้ว
ใช่เพราะว่าข้างนอก35องศาในรถคือ22แกลงไม่ลงเดี๋ยวดูกันว่าลงหรือไม่ลง bye bye ให้กล้องหน่อยแล้ว บอกว่า bye bye อ่ะ
ไม่สนใจกูจริงๆอุตส่าห์เปิดมาร้อนๆไม่สนใจยัง
เสียงหายแล้วน่ะ
ไม่
เอาอย่าสวนทางกัน เอา
ลงเลยเปล่า ร้อนจริง
จริง
เขาบอกอย่ามาช่วงเที่ยง
ซูเปอร์โมเดลค่ะมาโอ้ย ซูเปอร์โมเดล in Thailand
ก็
ไม่ต้องไปถึงอเมริกาเลย
อยู่กาฬสินธุ์ก็ได้นะ
ไปแค่นี้นะ เอ้ยน่ารักยิ้มน่ารัก
เอ้ยน่ารักน่ารัก
นี่คือบียอน
อุ้ย
อุ้ยทำไมมันสวยจังวะ
ดูดิ
ทำไมมันสวยจังวะ
เอ้ยมึงเอา
นั่ง นั่ง นั่งแบบ
เบื้องหลังนี่
เอาแขนแบบว่าพิงได้ไหมนิดนึง
เอาแขนตัดออกไป
แขนปัดออกไปอ่ะ
แล้วเก็บใส่กระเป๋า
ยังไงวะ
นี่ค่ะตัวลายที่สุดของทริป
ถือว่า ไม่ให้อย่างเงี้ยเลยมือใจมัน
สวยค่ะอย่างนี้ต้องแบบเขาเรียก
มาค่ะขอความมั่นใจแบบน่ารักธรรมชาติแบบ อากาศดีจังเลย
เป็นเหมือนใครนี่ปะที่แบบว่า
ก็
โอ้โห กูทำไม่ได้ จิ๊บมึงอย่ายอมจิ๊บมึงอย่ายอมหลังกูหักพอดีเมื่อกี้
นี่ group shot เสร็จแล้วเรามาเพื่อสิ่งนี้
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปไหนกันส่งเสียงมาเร็ว
ไปคลอโรฟิลค่ะ
ใช่เป็นคาเฟ่ตอนหาใส่ฟิลเตอร์ว่าอะไรมีแอร์
มีแอร์
ต้องมีแอร์ไม่ไหวละเดี๋ยวเจอกันจ้า bye
นี่เมื่อกี้ตอนออกจากคาเฟ่ ร้านอาหารแกซื้อน้ำ มัลเบอรี่อุ้ย <laughs> กับมัลเบอรี่สดมาด้วยที่มาลองชิมดู
ตอนนี้เวลา 15:56 นาทีเราก็กำลังจะเข้าที่พักกันแล้วนะคะทุกคน เราจะมาดูกันว่าที่พักเราเนี่ยจะดี จะปัง ขนาดไหน มาดูกันนะคะ
น่ารักมากเลยค่ะ
สรุปไม่ใช่
แต่ว่าไม่รู้หรือเปล่าว่าห้องเรานะ อันนี้น้ำ มัลเบอรี่ นี่เลอะเสื้อด้วย ความ เสื้อขาวนะธีมเสื้อขาว แดดร้อนมากวันนี้ เหนื่อยเพลียมาก ก็คงจะดูออกอยู่แล้วว่าตอนนี้คืออยู่ที่พักแล้ว แล้วก็หมดแรงมาก แล้วเพื่อนอีกคันหนึ่งที่ตามมาก็คือว่าหลงทางเสียเวลาอยากเล่นมุกแต่คิดไม่ออกนะแต่ให้เพื่อนไปซื้อของกิน
นู้น แล้วไปขับรถมาไว้คันนึง
เห็นไหม ตรงหน้าเลยป้าใส่ดิ
มึงมันไม่ไหม้ถ่านเลยอะ
มันต้องให้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง มันต้องค่อยๆสูง
มึงเอาไอ้ตัวหัวเชื้อออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องค่อยๆสูงมึงเห็นไหมเนี่ย
นี่มันติดหัวเชื้อละ
เห็นไหมมันติดแล้วแป๊บนึง
เนี่ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มีหัวเชื้อสองก้อนอะมันมีสองโอกาสอะ
มึงอย่าไปดูถูกหัวหน้าเนตรนารี
เออ เรียนตั้งแต่เด็กๆนะมึง
เออเพื่อนกูเป็นหัวหน้าเนตรนารีหมู่10
เออ
เออหมู่10ด้วยเหรอของหมู่9ได้ไหมอย่างน้อยยังมีคนรัก
ช็อตเนี้ยมาร์กจะต้องภูมิใจเห็นจี๊บทำกับข้าว
แน่นอน มาต้องไม่เสียแรงที่เลี้ยงดูมาตั้ง10 ปี
มาเหรอ
มา
มาบอกว่าเออไม่น่าเลย มาบอกว่ามาก็ไม่เก่งได้ไงทำคนเดียวมา10 ปี
ไปยังมึงกล้ามกูจะขึ้นแล้ว
ไฟติดเรายังอ่ะนี่มาร์คบอก
ยังนี้ กลัวแบบไม่ได้แล้วนี่ก็เลยต้องแบบพัฒนานะ
Happy birthday to you.
Make a wish
ไม่มีใครอัดคลิปเลยเหรอ
Make a wish. Make a wish.
นี่ไง
กูว่ากูกำลังเกือบ
Congratulation ด้วย ขอบคุณค่ะ
Please make a wish.
กูเหมือน
มาเลยค่ะ
กำลังกึ่ม
คือปีนขึ้นมาบนเก้าอี้เลย แล้วก็กินอาหารบนโต๊ะอะ เจ้าถิ่นสุด
กูเจ็บคอมาก
แปลกว่ะ ข้างล่างไอ้ข้างบนไม่มีใครกลเลยนะ
ปกติเขานอนกรน
ไม่รู้
แล้วเราไม่รู้ตัวกันแน่เลย
กล
เอาหมุนเข้าหรือหมุนออก เครื่องเบียร์หมุนอัตโนมัติใช่ปะ
ใช่
ไงวะ
นี่งาน production เราไม่เคยยอมค่ะ
สั่งได้หมดนะ
เออมีทีมเยอะอยากได้แบบไหน
สวัสดีทุกคนค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะเวลา 13:27 น.เราจะไปตลาดห้วยน้ำ หมู่บ้านมอนห้วยน้ำใส
ความมั่นใจไม่มีเลย
ถูกต้องหมู่บ้านมอนห้วยน้ำใสนะคะเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นหมู่บ้านชาวมอญ
เฮ้ยมีการทำการบ้านมา
เราทำการบ้านมาเราแบบว่าไม่ได้ไก่กา
เดี๋ยวไปดูว่าแบบห้วยน้ำเนี่ยยังมีน้ำอยู่ไหมตอนนี้หรือว่าแล้งไปแล้ว
เจอกันค่ะ
โอ้ไม่บอกเลยอ่ะ
วันนี้ค่ะเราอยู่ที่ร้านเตี๋ยวกะ
เน็ตไอดอล
เต็ก
เน็ตไอดอล
ไหนเราทำหนึ่ง
ก็คือต้องบอกว่าแวะกินข้าวก่อนที่จะไปตลาดห้วยน้ำใส
ไปหมู่บ้านมอญห้วยน้ำใส
หมู่บ้าน ทุกคนสวยค่ะเร็วทุกคนมา เอ้ยมันสามารถอย่างนี้ได้ อ๋อ ถึงห้วยแล้วห้วย บ้านหมอนยินดีต้อนรับค่ะ อันนั้นนักสู้ สองท่านงาน production กันอีกรอบ ถ่ายเป็นวิดีโอสะบัดแบบ โอ้ยสวยเนี่ย
กูเลยบอกว่างั้นเธอถามว่าจะเขียนว่าอะไรดี ก็เลยบอกว่างั้นเขียนว่าขอให้มีแฟนแล้วก็ลงชื่อทุกคน
เลงมาก เอ้าอย่างนี้เลยปัดหน้ารถเลยไปไม่ได้
น้องอีกก็ได้หรอ
คือเป็นเจ้าถิ่นอะ
ลองรถยัง
แล้วถ้าอยู่
แล้วทำไมน้อง
เวลาทำไงอะเอ้า ไม่ล็อกแล้วใช่ ฉันต้องไปเรียนแบบนี้หรอ น้อง แบบมันเป็น เฮ้ยไปแล้วนี่ เออ มา คนนู้นเข้าคนนู้นเข้าก่อน เนี่ยคนเนี้ยเข้าเข้าฝั่งนี้เข้าฝั่งนี้อยากไปฝั่งนี้อยากไป
โอเค เรามาแวะ คาเฟ่กันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยซื้อของแล้วก็กลับไปที่พัก ไอ้เมื่อกี้ที่ไปที่เป็น ตลาดห้วยน้ำใสบ้านมอนชุมชนคนบ้านมอนอ่ะก็เหมือนเป็นเหมือนชุมชน community เล็กๆแหละแล้วข้างในก็มีตลาดมีขายของแบบโอท็อปของเขาน่ารักดี production งาน production อีก
แล้วไงต่อ
คาเช คาเชหรือคาชัย
จิ๊บไปไหนเทน้ำออก จิ๊บไปล่าสัตว์เหรอ
เมากรีลา
หมักหมูสุด
คอมเมนต์บอกนะถูกสุขลักษณะไหมคะ
ถูกอะไรนะ
ถูกสุขลักษณะ
ถูกสุขภาพไหมคะ พี่ถาม มิ้นถามว่าจิ๊บทำแบบนี้ถูกสุขภาพไหมคะ
เอาจิ้มมาเลยมาเลยมาเลย
จะตายไหมเนี่ย
อยากลอง
มีมิ้นแรงมากเลย
นี่ใจเย็นอย่าพาเพื่อนว่าง
ลองแล้วเราเป็นคนนั่ง ให้จิ๊บขับแล้วมินนั่งสลับกัน
มาเลย
อุ๊ยจิ๊บนั่งก่อน
ศิลปินท่านหนึ่งครับ
แม่ปากหน่อยนะคะ
อ๋อ
คุยเสร็จแล้วธุระจบละ
เสร็จแล้ว
พร้อมเข้าฉากค่ะ
ซีนย่างหมูค่ะ อันนี้นักแสดงนำค่ะ
เป็นเชฟไง
ได้หมดแล้วเนี่ย
มึงเอาขึ้นเลย
จะแบ่ง
มันน่ากลัวจริงว่าเวลามันอ้าปากแล้วจะร้องอะตามันอะ
ทำไมไม่มันกัดแล้วไม่ปล่อยเลยเหรอไม่รู้ป้าแม่งจับทำไมไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ข้างในมันปิดไงมันไม่มีอากาศ
ไปแล้วอ่ะตรงนี้ไม่มีไฟแล้ว
ใช่ มันก็ต้องมีควันไปก่อน
มันมีแค่ควันไง
อืม
ไม่เป็นไรถ้ามีอากาศไฟก็จะไปเร็ว
ว้าว หมอกตอนเช้าหมอกตอนเช้า
ก็คือหมอก
หมอกตอนเช้ามืด
ดับแล้ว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 
ตอนนี้ 2:40
ดับแล้วดับแล้ว
อย่าดิ
วินน้ำมัน
เริ่มต้น
ไม่ใช่
สรุปบีกด reset
เนี่ยของใคร
ยังไม่หมด
มีได้ของนาปะ
ได้ของนุก
เอาของให้เพื่อนเอ๊ ทีเดียวเปล่า
มินได้ของแพรใช่แล้วแพรจับ
แพลวได้ของจิ๊บ
แพรได้ของจิ๊บ
ใช่แล้วจิ๊บได้ของมิ้นอ้าวก็เลย
จับใหม่
เหลือใครที่ยังไม่ได้
เหลือหน้ากับหน้า
เหี้ย
เอาใหม่หมดเลย
ไหว
จับฉลาก
เป็นสักขีพยานที่ฉันจำได้นะคะว่าของ
ระวังเตะระวังเตะจิ๊บระวังเตะ
จำได้นะคะว่าของใคร
เลยเดี๋ยวเปิดพร้อมกัน
อ่ะ
ไม่เผื่อจับได้ของตัวเองอ่ะเหลือไง
ของตัวเองก็เปลี่ยนยกแผง
เราเปิดพร้อมกัน
ได้
ถูกของมัน
โอ้ sorry
กูว่าทั้งคืนทีมสอเสือนะให้ระลึกไว้ด้วย
ธีมคือเสือ
เสือ
อะไรอ่ะ
ถ่ายรูปให้ของ
ตุ๊กตาป่ะวะ
แทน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 
อะไรอ่ะ
หมวกลูกเสือ
มิน
ให้กูให้ใครให้หลานให้กูให้หลานหรือเปล่าเฮ้ยมีของแถมด้วยมึงยังไม่จบมีของแถมมีของแถม
โอ้
เซ็ตลูกเสือมึงมีเซ็ต
เปิดดูมีกี่อย่าง มีเงื่อน มีบาร์ พัตเตอร์ ถุงเท้าก็ยังเป็นถุงเท้าแหละ แผ่นแก้ปวดปวดเมื่อยเงื่อนถุงเท้าและหมวก
ตาเสือ เสือ แต่ครบเลยนะ
เปิดของมินก่อนสบายใจแล้ว
ได้ยินไหมอ่ะ
เจนเหลืองแพ้ว
แพลวเจสีเหลือง
นี่นะคะของเอามาจับฉลากค่ะตีมเสือไทเกอร์พลัสแล้วก็
ได้ใช้ประโยชน์แล้วเนี่ยแหละของจริง
ยาอันนึงก็มีรูปเสือด้วย เราไม่รู้เป็นลางหรือเปล่าคือเพื่อนได้ใช้แล้ว เพื่อนเล็บหลุด อุ้ยตื่นเต้นจนเหงื่อแตกเลยอ่ะ อุ้ยรู้สึกไม่ดีเลยเพื่อนเป็นแผลแล้ว
จี๊บไอสัตว์ ความทุกข์ของกูอะเนาะ
เอาเพื่อนจะไปลงคลิปอะ ทำไงอะ กูเสือกเป็นคนตลกอีกไง พวกเราเริ่มพูดตลกเลยกูจะได้นอน
ไม่พูดอะไรแม่งก็ขำหมดอะ วันนี้ก็คือ Bad Hair Day ไม่ใช่ วันนี้คือ Day 3 ค่ะ แต่ว่าเป็นวันที่แบบ สภาพแย่ๆแต่จะใส่หมวก ตอนนี้เก็บของกันอยู่ ได้เตรียมไปเช็คเอาท์แล้วจะเที่ยงแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปที่พักมีคาเฟ่อยู่ ก็เดี๋ยวไปแวะคาเฟ่ก่อนแล้วก็ไปอีกที่หนึ่งแล้วก็ค่อยกลับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าไปที่ไหนจำชื่อแบบเป๊ะๆไม่ได้ ไปดิ นี่อยู่โซนตรงคาเฟ่เขามีแบบเป็นแคมป์ ให้ไปนั่ง ถ่ายรูปกันก่อน ก่อนกลับเอาให้คุ้มเลย ร้อนเหมือนกันนะ เห็นไม่มีแดดแบบเนี้ย ก็คือต้องถอด เสื้อยีนแล้วมันร้อนเกิน ถ่ายรูปกันประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ เดี๋ยวจะไปที่อื่นต่อ ชื่ออะไรไม่รู้ว่า The Scenery Farm View ไม่รู้อะไปไหนเดี๋ยวก็รู้เลยเนาะ เดี๋ยวก็เจอกัน บ๊ายบาย มาบอกว่าให้
ขณะนี้นะคะ
นั่ง
เจ้าของยูทูบเบอร์ channel นี้กำลัง acting อย่างเมามัน
อย่างมองมัน
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
แต่ทุกคนวิว What the fuck
มีตูดแบบสีเขียวอยู่ข้าง หลัง
What the fuck
ขนของนี่ไง เอาพ็อปขนพ็อปมาให้
คุณแม่สั่งให้เอาพ็อปไปหน่อย
คือพ็อป2 ชิ้น
2 ชิ้น
เรื่องเรื่องใหญ่ขอให้บอกทีม production เรา
Production พันล้าน ครั้งหน้ากูจะซื้อที่ขาตั้งกล้องมา
กว่าจะวิ่งกว่าจะนั่ง
ข้างหน้าเมื่อไหร่เดี๋ยวปีหน้าเปล่า
เบอร์
มันบอกว่าเวอร์นะ
ถามตัวเอง
จิ๊บบอกว่าเวอร์นะทุกคนว่าปีหน้าข้างหน้าเมื่อไหร่ปิดเทอมอีกแล้วเหรอจิ๊บเฮ้ยปิดเทอมเล็กเมื่อไหร่อ่ะ
ตุลา
ปิดเทอมเล็ก
แต่มันก็มีอีเวนต์
แต่มันอีเวนต์มันเยอะอ่ะมันพบปะประชาชนยิ่งกว่าสสอีกอ่ะ
แต่มันก็แบบมีงานแทรก
มันนินทากูเหมือนกูอยู่ตรงนี้นะแต่ทุกคน
ทีมพ็อปเก็บของเก็บของ มิ้นขอแบบเป็นแอร์อะลากแบบแอร์ อ่ะ หรอ หรอ อ๋อเหรอ
เอาแย่สวยสวย
มาถึงแล้วโชคดีว่าอากาศดีมาก อากาศ เย็นๆ สบายๆ มีลม ฟ้าก็ยังไม่ได้มืดมากฝนน่าจะไม่ตกว่าเอาลมมาเผื่อละ แต่ว่ามีคันเดียวอยู่ดี แต่ว่าหิวมากเดี๋ยวไปกินข้าวไปหาอะไรกินก่อน จุดซ่อมจักรยานครับ ดูดิ มีแบบ ออกแบบว่าคนที่นี่เขาปั่นจักรยานกันเยอะแน่เลย เจ๋งมากไม่เคยเห็นเลย สรุปหาร้านข้าว เดินกันจ้า เดิน200 เมตร 300 เมตร 400 เมตร 5 นาที เดิน 5 นาทีอุ้ยเย็น อ้อยดีนะอากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ แต่ถ้าหยุดเดินอะเหงื่อน่าจะตกเลย แล้วก็ขออีกอย่างก็คือขอให้ร้านไม่ปิด ชาลีแหละ เฮ้ยสวย ครัวนี้แหละที่เราจะไป กินข้าวกัน เพราะว่าเป็นที่พักแหละแล้วก็มีร้านอาหารด้วย ร้านเปิดนะจ๊ะ โอ้
กว่าจะได้บ้านถึงพอดียังเลือกฟิลเตอร์ไม่ได้เลยอ่ะ
ทำยังไงอะแล้วทำยังไงให้เห็นมิ้นท์อะโอ๊ยมันได้เต็มๆเลยอะ
Hello ตอนนี้นะคะเวลา 15:30 นาทีเราได้กินข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> ทีนี้จะถึงกรุงเทพประมาณกี่โมง
เที่ยง ใช่ ทุ่มหนึ่งก็คือใช้เวลาอีก3 ชั่วโมงครึ่งจากที่นี่แล้วก็ต้องรีบไปเพราะว่ารถน่าจะติดเรื่อยๆแบบแถวพระราม2
เพราะฉะนั้น
ก็เลยจะกลับแล้วนะทุกคน
ก็คือเป็นการจบทริปนี้เลย
ใช่เดี๋ยวจะ
ทันที
นอกจากว่าจะมีเหตุการณ์อะไรอีก
<laughs> จริงๆเรามีเหตุการณ์เนาะ
ไม่เล่าละกัน
แต่ไม่เล่า
อยากรู้แล้วสิ
เหตุการณ์เยอะมากทริปนี้เหตุการณ์เยอะมากทริปหน้าเหตุการณ์จะเยอะขนาดนี้ไหม
ใช่ ทีมหน้าจะมีหรือเปล่าก่อนจะได้เกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วมารอดูกันงั้นวันนี้ก็ bye bye กันตรงนี้เลยเนาะอัปเดตนิดนึงว่าก็คือว่าที่แรกอะบอกไปว่าจะไปอะไรนะ Scenery Farm ชื่อนี้ปะก็ไปคิดค่าเข้าคนละ100แล้วก็เอาไปแลกอิตาเลียนโซดาได้แต่หลักๆอะเราอะอยากมากินข้าวมากกว่าแล้วดูค่าดูร้านอาหารอะไรเงี้ยมันราคาค่อนข้างแพงเราก็เลยไปอีกที่หนึ่ง
ใช่แต่ว่าจริงๆซีรีส์ฟาร์มก็น่าเที่ยวแต่ว่าด้วยเวลาใช่เวลาก็ไม่พอที่จะเที่ยวแล้วเราก็หิวข้าวกันมากก็เลยไปกินข้าวกันดีกว่า
แต่ว่าเวลาก็ไม่มีแล้วด้วย จริง ใช่
แต่ว่าร้านอาหารข้างๆซีรีส์ฟาร์มนะคะอร่อยเดินเข้าไปเท่าไหร่ 300-400 เมตรมันจะเป็นแบบว่ารีสอร์ทอ่ะก็
400เหรอ ใช่รีสอร์ทชื่ออะไรนะ
ริมเขา
ริมเขาใช่ใช่
วัลเล่ลองไปกินกันได้นะคะราคาไม่แรงแล้วก็
ลองไปกินเนาะ
มีลำธารไหลผ่านน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาและเห็นโขดหิน
อืม เนี่ยเขาอยากเห็นภาพแล้วไม่ได้ถ่ายมาไง
ไม่ได้ถ่ายมาใช
ไม่ได้มี insert มาให้งานรีบงานต่างๆ
่ ถูก
Google ค่ะ Google สามารถทำได้
ไป search ค่ะปิด job ค่ะทริปนี้ bye bye นะคะ
นี่
ทุกคนก็คือทริปนี้จะเห็น
bad hair day
แบบว่าพิธีกรไม่ใช่สิ่งเรียกว่าอะไรนะยูทูบเบอร์คนใหม่เกิดขึ้นนะคะที่จะ
ไอเป็นคนขับรถ
มาขโมย channel ของคุณ behyon the Loser แล้วนะคะ
เป็น loser อย่างนี้ฉันก็ต้องยอมแพ้ให้เขาไปค่ะให้กับเซเลบตัวจริง
โอเคค่ะ goodbye จ้า
บ๊ายบายค่ะคนขับรถไปแล้ว